สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์โดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้มีตัวหนังสือประกอบคำบรรยาย คุณสามารถแตะที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ จะมีปุ่มนะคะ3ปุ่มที่มุมบนด้านขวาปรากฏ กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับตัว C 2 ตัว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวหนังสือประกอบคำบรรยายขึ้นมา อาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ลงคลิป รอสักประมาณ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีนี้กับทุกคลิปทุกช่องนะคะ ที่คุณต้องการให้มีคำบรรยาย ทาง YouTube นะคะเขามีออปชันนี้บริการสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งบางช่องก็อาจจะเลือกภาษาได้ด้วย คราวนี้นะคะเรากลับมาที่เรื่องของเรากันค่ะ จากภาพนะคะคุณจะเห็นว่าการให้ผลของดาวจะมีช่วงที่แตกต่างกัน แต่ที่เด่นๆนะคะที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่2จุด นั่นก็คือดาวอังคารนะคะที่โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง 2 ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรไปกุมร่วมกับพระราหูนะคะที่ราศีมีน และองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะคะ ที่จะส่งผลไปถึง 13 กุมภาพันธ์โดยประมาณ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความในแต่ละส่วนค่ะ โดยที่จะให้ดาวอังคารนะคะเป็นพระเอกของคลิปนี้ เพราะว่าถือว่าประเดิมความแปรปรวนแรกของปีสำหรับลัคนาราศีมังกร ดาวอังคารนะคะเป็นตัวแทนที่มาจาก2ภพเรือนภพพันธุที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านค่ะ หลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ความมั่นคงความเป็นอยู่ เครือญาติแล้วก็ทำเลที่ตั้งนะคะ กิจการร้านค้า รวมไปถึงประสบการณ์ความรู้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่มีติดตัวกัน แล้วก็ภพลาภะคือการต่อยอด การทำให้งอกเงยจากเดิม การเสี่ยงโชคการลงทุนและก็เพื่อน ความหมายเหล่านี้นะคะ กลับมาอยู่ในจุดของอุปสรรคความท้าทาย อริศัตรูคู่แข่งคู่กรณี โรคภัยไข้เจ็บ ภาระหนี้สินหรือว่าคดีความ และความหมายบางอย่างนะคะ ที่เราว่ามานี้อยู่ในช่วงของการสะสางคลี่คลายค่ะ หรือว่าหาข้อสรุปยังไม่ได้ชัดเจนดี ในภพอรินี้นะคะ มีทั้งข้อดีและสิ่งที่คุณยังไม่ควรประมาท ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเรารู้เท่าทันแล้วก็ตั้งรับได้ดี คุณไม่ต้องไปกังวลค่ะ เขาถอยหลังกลับมากระตุ้นคุณในเรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคง แต่ว่าเข้ามาในรูปแบบของความกดดัน คุณจะเห็นนะคะว่าการทำอะไรรูปแบบเดิมๆมันจะไปต่อได้ยาก ซึ่งหลักเกณฑ์นี้สามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนบางอย่างไปโดยปริยายค่ะ แล้วก็เตือนให้ระวังเรื่องของการคบคน เพราะว่ายังคงอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ กับบางสถานะก็น่าที่จะเห็นธาตุแท้กันได้มากขึ้น ที่เคยพออกพอใจกันนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ ก็อาจจะมีเหตุให้ขัดแย้งกันได้ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องให้คุณข้องหมองใจกับใครบางคน เป็นไปได้ทั้งสังคมที่บ้านหรือว่าเพื่อนบางคนค่ะ ที่อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ มีการเจรจาต่อรองในรูปแบบของเจ้าหนี้ลูกหนี้ คุณเป็นได้ทั้งสองสถานะนะคะ หรือว่าต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อนค่ะ จึงจะมีลาภผลตามมา จังหวะนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติที่คุณคุ้นเคย มันจะมีบรรยากาศของการต่อสู้ค่ะ การแข่งขัน การเอาชนะในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงให้ตรงกับทุกคนได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร เรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคงนะคะ สิ่งที่ควรกระทำก็คือเล่นไปตามบทที่ดาวอังคารส่งมาเลยค่ะ แต่ละคนนะคะคุณจะเจอในรูปแบบที่เข้ามาไม่เหมือนกัน แค่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงได้ยาก แล้วก็ไม่ควรหลีกเลี่ยงด้วย เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลตอบแทนค่ะ ความมั่นคงรายได้ ไม่อยากทำก็ต้องทำนะคะ มาถึงจุดนี้ ซึ่งบางคนมีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆบางอย่างเพิ่มเติม ทั้งที่คุณตั้งใจเรียนรู้ด้วยตัวเองเอามาต่อยอดการงานของคุณ หรือว่าจำเป็นต้องทำนะคะ คุณก็จะได้ทักษะความรู้ไปโดยปริยายไม่รู้ตัว อีกทั้งนะคะ ลักษณะของดาวดวงนี้จะมีความกล้าได้กล้าเสียค่ะ เน้นปฏิบัตินะคะ ไม่เน้นทฤษฎี การที่คุณจะได้อะไรจากดาวดวงนี้คุณต้องลงมือทำค่ะ ถ้าคิดแล้วปล่อยให้เป็นเพียงแค่จินตนาการจับต้องไม่ได้ ตรงนี้ก็คงไม่ช่วยอะไร แต่ให้คุณทราบไว้นะคะว่าทุกอย่างที่เข้ามาเป็นบททดสอบในช่วง2เดือนนี้ มันจะมีบางส่วนนะคะที่จะส่งผลดีกับคุณในอนาคต แล้วก็จะมีบางส่วนค่ะ ที่มันเป็นปัญหาจริงๆที่รอการสะสางคลี่คลาย ดีซะอีกนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้ เพราะว่าคุณยังมีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูค่ะ ที่ยังคงส่งเสริมคุณอยู่ในภพปุตตะ ฉะนั้นการที่คุณจะเริ่มใหม่หรือว่าการลองผิดลองถูกอะไร มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพวกคุณนะคะ อีกทั้งดาวประจำราศีก็อยู่ในสถานะที่เป็นสีเขียว มีการขับเคลื่อนที่ดีค่ะ แบบก้าวกระโดด มองไปในทางบวกเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังรับมืออยู่กับเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เอง ภพอรินี้นะคะ ถือว่าเบาที่สุดแล้วค่ะ ในบรรดาตำแหน่งที่เสีย หรือไม่นะคะ ก็อาจจะเข้ามาเป็นสัญญาณบ่งบอกให้คุณรู้ทิศทางบางอย่างค่ะ ที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้ นี่อาจจะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น หรือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ได้มีเรื่องของการลองผิดลองถูกอะไรใหม่ๆแล้ว จังหวะนี้นะคะ คุณอาจจะต้องตั้งรับที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ อาจจะมีจุดที่ชำรุดทรุดโทรม หรือไม่สุขภาพร่างกายของใครบางคนในครอบครัวก็อาจจะเจ็บป่วยได้ และถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุ สภาพแวดล้อมรอบตัว ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมนะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลม ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน ที่แน่ๆนะคะ มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการต่อยอดค่ะ จังหวะนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของการหาทำเลที่ตั้งทำการค้าการขายก็ได้ หรือว่าได้ทำเลที่ตั้งที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามีคู่แข่งเข้ามา สิ่งที่คุณพยายามผลักดันนะคะ มันมีความคืบหน้าได้ก็จริงค่ะ แต่มันจะมีความไม่ราบรื่นบางอย่างอยู่ในนั้น ตรงนี้ก็ค่อยๆทำกันไป ซึ่งเป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ ตัวอย่างนี้ เพราะว่าถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท จังหวะนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการทำยอดค่ะ การทำผลงาน ลาภผลที่คุณจะได้จากดาวดวงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้ แค่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือในบางเรื่องหรือว่ากับคนบางคน หรือไม่นะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเป็นหนี้ด้วยความเต็มใจค่ะ เพื่อนำมาขยับขยายต่อยอดประคับประคองกิจการนะคะ หรือว่าเป็นการลงทุนเพิ่มเติมงานที่คุณทำอยู่ ตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ใดๆกับใครเลย ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการคบเพื่อนบางคนไว้หน่อยค่ะ อาจจะมีเพื่อนบางคนทำตัวเป็นศัตรู หรือถ้าเป็นสังคมการทำงานนะคะ อาจจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน น่าที่จะมีบางส่วนนะคะ ที่ขัดแข้งขัดขากันในเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ วิธีการตั้งรับนะคะ ก็คือพยายามอย่าไปเป็นจุดสนใจค่ะ หรือนะคะ ถ้ามีการชักชวนให้ไปทำอะไรร่วมกัน โดยที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามา คุณอย่าเพิ่งประมาท จังหวะนี้นะคะ คุณไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไป ลาภผลที่คุณจะได้จากดาวดวงนี้ เป็นลักษณะของการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะ เช่นว่าสายงานอาชีพที่คนส่วนใหญ่ต้องเข้ามาพึ่งพาความรู้ความสามารถของคุณ งานเหล่านี้จะมีความโดดเด่นค่ะ และก็ใช่ว่าจะต้องเข้ามาในรูปของตัวเงินเสมอไป บางทีก็เข้ามาทำให้คุณได้เป็นที่รู้จักในสายงานที่คุณทำอยู่ มีความน่าเชื่อถือมีเครดิตที่ดี และถ้าจะดูสภาพคล่องทางการเงินของคุณนะคะ ว่ามีทิศทางไปทางไหน หรือว่าช่วงนี้ควรลงทุนอะไรไหม จะดูที่ดาวอังคารแล้วก็พระราหูควบคู่กันค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับการเงิน การทำมาหาได้ แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งคุณจะเห็นนะคะว่าดาวสองดวงนี้เขายังอยู่ในสถานะที่ต่างกัน อังคารเป็นสีแดง พระราหูนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการโคจรค่ะ แค่ว่าต้องดูสภาพแวดล้อมรอบตัว ว่าอยู่ในจุดที่ส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นตรงนี้นะคะจะมีทั้งสิ่งที่คุณขับเคลื่อนได้ และสิ่งที่จะเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งตรงนี้นะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองด้วย ว่าดาวอังคารหรือว่าพระราหูใครส่งเสริมมากน้อยกว่ากัน คุณต้องลองจับสังเกตตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ และก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อย่างน้อยนะคะก็พิจารณาเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาให้ดี อย่าเพิ่งไว้ใจใครแค่นั้นเองค่ะ ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามา เพราะถ้าสังเกตให้ดีนะคะ คุณจะเห็นว่าตำแหน่งของดาวพุธทั้งอริแล้วก็สุภะมีทั้งดาวอังคารแล้วก็พระเกตนะคะที่เข้าไปกระตุ้นทำให้มีความเชื่อมโยงไปที่ภพตนุตัวตนของคุณค่ะ ฉะนั้นนะคะมันมีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่การขับเคลื่อนของคุณจะมีทั้งอุปสรรคและก็ความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในเวลาเดียวกัน ถ้าจะมีโอกาสได้ทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะถนัดหรือไม่ก็ตาม และถ้าไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไป น้อมรับทำไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะหาทางทำไปต่อได้เอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายความในความหมายของดาวพุธเพิ่มเติมให้ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญที่มีผลต่อดาวอังคาร ดาวคู่ศัตรูค่ะ อังคารกับเสาร์3กับ7 ดาวสองดวงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้อยู่ เราให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ 50% ละกันค่ะ ยกเว้นว่าใครนะคะ ถ้าคุณทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเอง และมีดาวอาทิตย์ที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความระมัดระวังให้สูงขึ้นค่ะ เพราะว่าอาทิตย์กับอังคารก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน ความเกี่ยวข้องของดาวสองดวงนี้นะคะ ที่เด่นๆจะมีอยู่2เรื่อง สุขภาพค่ะ คุณยังไม่ควรประมาทนะคะ และ2เรื่องผิดใจกับผู้อื่น โดยที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ตั้งรับ2เรื่องนี้ให้ดี เรื่องลำบากใจบางอย่างในครอบครัวมันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ คนโสดกับคนที่มีคู่ครองก็จะได้รับผลในรูปแบบที่แตกต่างกัน น่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากช่วงที่ผ่านมานะคะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่ซะทีเดียว เรื่องกงสีภาระบางอย่างที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัว จะมีเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบบางอย่างก็ได้ ซึ่งดาวอังคารนะคะทำให้เรานึกถึงความเป็นเดจาวูค่ะ คือภาพเก่าหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างในอดีตนะคะ มันย้อนกลับมาส่งผลใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์แรกก็คือวันที่ดาวอังคารย้ายค่ะ วันที่ 25 มกราคม ใกล้เคียงนะคะกับผู้นำประเทศมหาอำนาจคนที่ 47 เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นผู้ที่เคยมีบทบาทในตำแหน่งนี้มาแล้ว เหตุการณ์นี้นะคะจะมาพร้อมกับผลกระทบหลายๆอย่างที่มีผลไปทั่วโลก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เตรียมความพร้อมนะคะกับสภาพเศรษฐกิจที่จะมีความผันผวนในรอบนี้ให้ดี กลับมาที่เรื่องใกล้ตัวของเรากันค่ะ จากที่ดาวนะคะเข้าไปกระตุ้นอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ วาระที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะที่เกิดขึ้นในบางจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ช่วงปลายปี 67 จะสงบลงเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้ไป2เดือน ดาวเข้ามากระตุ้นอยู่ในธาตุลม ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู วาระที่จะเกิดปัญหาทางสภาพอากาศจะมาแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน เรื่องของฝุ่น ลมพายุ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทางระบบทางเดินหายใจจะกลับมาเริ่มสร้างปัญหาใหม่ในระลอกนี้ หรือว่าการเดินทางทางอากาศก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัย ตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่มีลมเป็นสาเหตุ ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ดาวเคยทำองศานี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็คือทั้งปี 67 แล้วก็ปี 66 มันเหมือนเดจาวูค่ะ ที่บางเหตุการณ์ในอดีตจะกลับมาส่งผลกระทบซ้ำ เราจึงยกให้ดาวอังคารนะคะ เป็นความแปรปรวนแรกของปี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ องค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์มันจะไม่ซ้ำรอยซะทีเดียว แค่ว่ารูปแบบบางอย่างนะคะ จะทำให้เรานึกถึงบางเหตุการณ์ที่เคยเกิดหรือว่าส่งผลมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆค่ะ ประมาณ 2 เดือน ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หรือว่าสัญญาณเตือนบางอย่าง จุดพลิกผันนะคะ ที่น่าจับตามองจะอยู่ที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ดาวใหญ่จะย้ายพร้อมกันถึง 3 ดวง และช่วงปลายปีนะคะ ที่ดาวจะโคจรวิปริตกัน ที่สำคัญส่งผลกับธาตุลมทั้งสิ้น นี่เป็นจุดที่เรายังไม่ควรประมาทกัน ไปต่อกันที่ตำแหน่งตนุนะคะ ตัวตนของคุณกันบ้างค่ะ มีดาวเข้ามากระตุ้น2ดวง ก็จะนำมาซึ่งผู้คนแล้วก็เรื่องราวต่างๆค่ะ ต่อให้คุณจะอยากอยู่ของคุณเฉยๆก็ตาม แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นคนนี้ก็จะเข้ามา และที่แน่ๆนะคะ แค่ดาวย้ายออกจากตำแหน่งวินาศนี่ก็ถือว่ามีข้อดีหลายอย่างแล้วค่ะ อย่างน้อยเกณฑ์ในทางลบก็น่าที่จะเบาบางลงได้ ซึ่งโดยเฉพาะดาวพุธนะคะ ยังอยู่ในช่วงของการโคจรเร็ว อีกทั้งเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว ตรงนี้ก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมดาวพุธ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่ามาก่อนหน้านี้ ปัญหามันอาจจะยังไม่ได้หมดไปสักทีเดียวเพราะแค่ดาวย้ายหรอกนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิของความตึงเครียดนะคะ มันก็อาจจะลดลงไปได้บ้างค่ะ หรือว่าอย่างน้อยต่างคนต่างอาจจะยุ่งกับเรื่องของตัวเองค่ะ การที่จะมาจับผิดเพ่งเล็งมันอาจจะน้อยลงไป และในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในรูปแบบต่างๆ หรือถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าใดอยู่ ไปติดตามถามไถ่นะคะ มันมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าเข้ามาให้เห็น มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ให้งานทำ หรือว่าเป็นเพียงแค่การชี้แนะให้คำปรึกษา แต่ว่าการกุมร่วมกับดาวอาทิตย์นี่สิคะเรายังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันจะไม่มีอุปสรรค ตรงนี้เตือนในเรื่องของสุขภาพแล้วกันค่ะ จะไปไหนมาไหนอย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งความเป็นภพอริที่ติดตัวดาวพุธมานะคะ ตรงนี้คุณน่าจะมีปัญหายืดเยื้อกับใครบางคน ซึ่งจะมีผลกับคุณไปอีกพักใหญ่ๆค่ะ ฉะนั้นนะคะจำเป็นที่คุณจะต้องรู้จักธรรมชาติของคนใกล้ตัวให้ดี แล้วหาวิธีรับมือนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งของคุณ คุณสามารถเป็นผู้กำหนดทิศทางได้ ใช่ว่าจะปล่อยให้ใครเข้ามาทำอะไรก็ได้ในพื้นที่ของคุณ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็ต้องมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปแทนค่ะ เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่ต้องรับมือกับหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน จัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดีนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีข้อพิพาทหรือว่าความขัดแย้งกับใครนะคะ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่ผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ มีเรื่องยากที่คุณอาจจะต้องพิสูจน์ความสามารถ ได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ทั้งที่ทำให้เกิดทั้งความก้าวหน้าแล้วก็เป็นการแก้ปัญหา มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ ความหนักเบาของแต่ละคนจะไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุสถานะ แล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนด้วย วิธีการรับมือมันก็จะแตกต่างกัน สำหรับดาวอาทิตย์นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หน้าที่หลักๆก็มักที่จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงพลิกผันในรูปแบบต่างๆค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้ถึง 13 กุมภาพันธ์ บางคนอาจจำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกพินัยกรรมนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเหตุการณ์สูญเสียเสมอไป เป็นมรดกที่คุณได้มาก่อนหน้านี้ก็ได้ คุณอาจจะมีแผนที่จะจัดการทำอะไรบางอย่าง หรือว่าได้รับผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับสินไหมทดแทน ได้เงินปันผลจากประกันชีวิต หรือไม่ก็เป็นลาภผลจากแดนไกลไปเลยค่ะ ใครที่มีความประสงค์ที่จะไปทำงานในต่างแดน คุณยังมีโอกาสได้ลุ้นนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ของการเดินทางไกล แค่ว่าอย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัย และคุณเห็นตำแหน่งต่อไปไหมคะ ที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์เขาจะย้ายเข้าไปค่ะ นั่นแหละค่ะ ภพกดุมภะ ดาว3ดวงนะคะ เข้าไปกระตุ้นอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ วางแผนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเผื่อไว้ได้เลยค่ะ จะมีทั้งที่คุณทราบว่าต้องจ่ายอะไรอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะหมดไปกับเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรเสีย ขึ้นอยู่กับว่านะคะ คุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเช่นกัน หรือว่าเป็นเรื่องของสุขภาพก็ยังได้ นี่เป็นการเตือนล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามีความต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้ จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งดาวที่มีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับดาวอังคาร เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ กับคนบางสถานะก็ถือว่ามีความเปราะบาง ถ้าคุณไม่ต้องการให้เรื่องมันลุกลามบานปลาย อะไรที่ยับยั้ง หรือว่าทำให้มันทุเลาเบาบางลงได้ ก็ทำซะตั้งแต่ตอนนี้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์การเงิน และเราจะปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้ร่วม 4 เดือนนะคะ แต่ว่าเราจะตีความให้สอดคล้องหรือว่าให้ผลร่วมกับดาวในปัจจุบันนี้ก่อน ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวศุกร์มีความแข็งแกร่งในตัวเองค่ะ ได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุด เรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริม แต่ว่าในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก็คือการกุมร่วมกับพระราหู แต่ว่าโดยภาพรวมของดาวดวงนี้นะคะ เรายังคงให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสีย แค่ว่าเรื่องบางเรื่องกับคนบางคนคุณยังคงต้องใช้ความรอบคอบให้มาก ในตำแหน่งนี้นะคะ คือการติดต่อพบปะผู้คนค่ะ การเดินทาง การเจรจาต่อรอง การสื่อสารการประชาสัมพันธ์ สังคมเครือข่ายพี่น้องเพื่อนฝูง การไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมหรือว่าพวกพ้องนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แน่นอนนะคะว่าการขับเคลื่อนของดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะ จะมีบุคคลที่2ที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งตัวของดาวศุกร์เองนะคะเขาก็เป็นตัวแทนที่มาจากเรื่องดีๆค่ะ เช่นที่เกี่ยวกับการบุกเบิกริเริ่มความทันสมัย ไอเดียความคิดประสบการณ์ใหม่ๆ และก็คนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ซึ่งความหมายที่ว่ามานี้นะคะ มีความแข็งแกร่งนะคะ เกณฑ์ที่คุณจะได้มิตรใหม่เพื่อนใหม่ค่ะ มีโอกาสเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่ามีนิสัยเหมือนเด็ก หรือว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัย ได้เรียนรู้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆ มีโอกาสได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆให้ทำ หรือว่ามีทีมงานผู้ประสานงานใหม่ๆที่คุณจะต้องไปทำงานร่วมด้วย เครือข่ายสังคม connection ของคุณจะมีความกว้างขวางมากขึ้นนะคะ แค่ว่าคุณจะต่อยอดตรงจุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง เจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ แต่นั่นหมายความว่าคุณก็จะต้องมีเทคนิควิธีที่จะเข้าถึงพวกเขาด้วย อีกทั้งก็มีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย จะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าด้วยเรื่องของการทำงานก็ได้ ถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปอบรมสัมมนา มีงานเข้ามาทำเพิ่มแล้วก็มีรายได้เพิ่มตามด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณนะคะ พระราหู เรื่องของการทำงานก็ไม่ได้แย่นะคะ อยู่ที่ว่าคุณได้ทำในสิ่งที่ส่งเสริมกับตำแหน่งนี้มากน้อยแค่ไหน คือเรื่องของเทคนิคค่ะ การเข้าถึงผู้คน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนนะคะ ดาวพฤหัสมีความแข็งแกร่งค่ะ แค่ว่าอยู่ในสถานะที่เป็นสีแดง อาจจะมีให้ผลผิดเพี้ยนไปได้บ้าง แต่ว่าในด้านที่ดีนะคะ ที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติการเดินทางไกล ยังถือว่ามีความแข็งแกร่ง แค่ว่าคุณอย่าพึ่งนะคะ ไปเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนอะไร ที่คุณยังมีประสบการณ์ หรือว่ามีความรู้ที่ไม่มากพอ ตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัย อีกทั้งบางคนนะคะก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำเอกสารบางอย่างค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวง่ายๆ บางคนเริ่มจดบันทึกนะคะทำบัญชีมีการวางแผน หรือถ้าใครนะคะเป็นนักเขียน ช่วงนี้คุณก็อาจจะกำลังเริ่มทำหนังสือเล่มใหม่ มันมีเกณฑ์ของการขีดเขียนค่ะ การทำเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งถ้าเมื่อใดนะคะที่คุณทำเอกสารสำคัญ และมีข้อผูกมัดทางกฎหมาย คุณไม่ควรประมาท ส่วนใหญ่นะคะจะไม่ค่อยเห็นภาพตอนที่ทำกันละค่ะ แต่เมื่อใดที่ดาวพฤหัสนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เสีย ซึ่งอีกไม่นานไม่กี่เดือนนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในภพอริ เอกสารการทำข้อตกลงการเซ็นสัญญาที่คุณทำกันอยู่ตอนนี้นี่แหละค่ะ จะกลับมาสร้างเรื่องยุ่งยากให้กับคุณได้ ฉะนั้นนะคะควรทำให้ถูกต้องแล้วก็ใช้ความรอบคอบซะตั้งแต่ตอนนี้ อีกทั้งนะคะเพื่อนหรือว่าญาติบางคนก็อาจจะเข้ามามีผลกับไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆ มาจากการพูดคุยกับคนใกล้ตัวนี่เลยค่ะ อีกทั้งบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการสอบการแข่งขัน การต่อสู้การประมูลงานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ในช่วงนี้ หรือถ้าคุณมีข่าวสารความคืบหน้าอะไรที่รออยู่นะคะ ติดตามถามไถ่ไปหน่อยค่ะ กระตุ้นสักนิดหนึ่ง มันมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าเข้ามา และสำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ ในจังหวะนี้ดาวการงานของคุณมีความแข็งแกร่ง แต่ว่าอาจจะต้องมีการพึ่งพาสังคมเพื่อนพ้องกันหน่อยค่ะ เพื่อนจะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็เป็นตัวปัญหา ตรงนี้คุณแค่ต้องเลือกการคบคนให้ดี ซึ่งการกุมร่วมกับพระราหูนะคะ ที่จริงแล้วก็มีด้านที่ดีแล้วก็เสียค่ะ มีจุดที่เราอยากจะเตือนสักนิดหนึ่งก็คือ เรื่องของผลประโยชน์อีกนั่นแหละค่ะ ถ้าเมื่อใดที่มีเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะกับสถานะไหนอย่าประมาททั้งสิ้น เพราะถ้าจะไล่เลียงทั้งหมดที่ตีความมานะคะ คุณมีการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับผู้คนในรูปแบบต่างๆค่ะ มีช่องทางโอกาสที่จะทำให้เกิดได้ทั้งความก้าวหน้า และก็ต้องรับมือกับคนบางสถานะ เราอาจจะชี้แนะได้เพียงบางส่วนนะคะ คุณลองเอาหลักเกณฑ์ไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดูค่ะ ว่ามีส่วนไหนพอที่จะนำไปเป็นแนวทางได้บ้าง และในตำแหน่งนี้นะคะ มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าของพื้นที่ ซึ่งเป็นดาวของความถูกต้องความยุติธรรม ไม่ว่าดาวผู้มาเยือนจะเป็นใครค่ะ ทุกการขับเคลื่อนจะส่งผลดีกับสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้น เพราะว่าถ้าใครนะคะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นที่เป็นไปในทางลบ จะหวังที่จะได้ลาภผลจากตำแหน่งนี้ได้ยาก พูดง่ายๆก็คือโชคจะไม่เข้าข้างคุณนั่นเองค่ะ และที่จะเตือนอีกอย่างหนึ่งล่วงหน้านะคะก็คือ ดาวศุกร์ใช่ว่าจะมีสถานะที่เป็นปกติอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีช่วงที่ดาวโคจรวิปริต เรายังไม่อยากให้คุณประมาทค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการทำงานอาชีพของคุณ จะผลักดันทำอะไรก็ควรรีบทำในช่วงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ทำตุนไว้ก่อนเลย สำหรับลัคนาราศีมังกร จะว่าไปนะคะก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากค่ะ2 เดือนนี้นะคะที่ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ อะไรที่เป็นความท้าทายอย่าไปกลัวค่ะ ใจดีสู้เสือไปเลย ใช้พลังงานการขับเคลื่อนที่ดีของตัวเองให้เป็นประโยชน์ แล้วก็พิถีพิถันกับทุกย่างก้าวที่คุณเลือกแล้ว สร้างเหตุให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวผลมันจะดีตาม และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มองหาโอกาสให้ได้ในทุกวิกฤตที่คุณเจอ อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะในด้านที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณเลย บางอย่างบางเรื่องจำเป็นต้องฝืนก็ต้องฝืนค่ะ และทุกความหมายที่เราตีความหรือว่าที่เตือนไปในทางลบนะคะ มันย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบตายตัว ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย และข้อคิดสำหรับคลิปนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถบนสภาพถนนแห่งความเป็นจริงค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นทาง จะด้วยสภาพถนนหรือว่าความคับคั่งนะคะของการจราจรที่ทุกคนมีแต่ความเร่งรีบทำให้บางช่วงนะคะ เราก็ไปได้แบบชะลอตัวค่ะ ตามๆกันไป บางช่วงก็อาจจะกลับมาเร่งเครื่องได้ใหม่ หรือว่ามีจังหวะที่ต้องติดไฟแดงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรนะคะกับการขับเคลื่อนชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่รู้จักจังหวะชีวิตนะคะ ช่วงไหนควรที่จะเร่ง ช่วงไหนควรที่จะผ่อน จึงจะไม่ค่อยเปลืองแรงค่ะ หรือว่ามีปัญหาในชีวิตสักเท่าไหร่ อีกทั้งคนเรานะคะก็มีความเป็นผู้เสพแล้วก็ผู้สร้างอยู่ในตัวเองกันทุกคน ช่วงไหนนะคะที่โชคชะตายังไม่เป็นใจ ก็จงเป็นผู้เสพที่ดีค่ะ เสพข้อมูล เสพความรู้ ฟูมฟักฝึกฝนเก็บตัวไปนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่จะไปลงสนามแข่งขัน และพอที่ช่วงไหนโชคชะตาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็จงเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะ เอาสิ่งที่ฟูมฟักฝึกฝนมา สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง บางคนนะคะเราเข้าใจว่าทำไมทำมัวแต่รอโชคชะตาแล้วเมื่อไหร่จะได้ลืมตาอ้าปาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยค่ะ แค่จะเพิ่มเติมให้คุณรู้จักจังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อที่ว่านะคะบางอย่างบางเรื่องอย่าไปกดดันตัวเองมากนัก ถ้าตอนนั้นชีวิตของคุณยังติดไฟแดง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราน่าที่จะมีประสบการณ์การฝ่าไฟแดงกันเกือบทุกคน จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามค่ะ ผลที่เป็นก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือว่ายังมีบุญเก่าช่วย ส่วนที่เป็นอุบัติเหตุก็เยอะค่ะ บางทีไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเองนะคะ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย ตรงนี้นะคะ เราแค่อยากจะสื่อให้คุณเห็นภาพว่า การรู้จักจังหวะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดหายใจ แค่กลับมารู้ลมหายใจของตัวเองกันค่ะ หายใจลึกๆ สูดอากาศให้เต็มปอดกันบ้าง จังหวะไหนควรเป็นผู้เสพ จังหวะไหนควรเป็นผู้สร้าง จังหวะไหนควรจัดเต็มหรือว่าควรผ่อนแรง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีคุณค่าในทุกวินาทีค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ